หลังจากทางค่ายโตเกียวมิวสิกก็ได้ชี้แจงนะฮะว่าให้น้องคอปเตอร์นะฮะหยุดออกคอนเสิร์ตนะ แต่ก็ยังได้เข้ากับกลุ่มปิดทุก EP ตามเคยนะครับ และก็ให้น้องนะครับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะฮะของเจ้าของนะฮะ หลังจากนั้นก็มีประเด็นดราม่าขึ้นมานะฮะ หลายอันหลายอย่างหลายแนวนะฮะ เป็นหยังคือเฮ็ดแบบนี้ เป็นหยังน้องคือบ่ได้ไป เป็นหยังคือบ่ได้ออกนะฮะ เฮาพยายามมองนะฮะ มองกลับกันนะฮะ น้องก็สิได้มีเวลาไปเรียนหนังสือนะฮะ น้องก็สิได้มีเวลานะฮะ เข้ากับสังคมนะฮะ เข้ากับเพื่อนๆนะฮะ วัยเดียวกันนะ บางคนก็บ่เข้าใจคำว่าเด็กดื้อนะฮะ จากประเด็นมาม่าที่ผ่านมานะฮะ ที่หลายคนก็ได้เห็นคลิปแล้วนะ ว่านะเพิ่นไปเล่นน้ำกับน้องซีแกรมนะฮะ แล้วในภาพเฮามองเห็นคือน้องคอปเตอร์ว่ายน้ำไป หรือบางคนก็เห็นว่าน้องคอปเตอร์เอามือไปกดหัวนะฮะ น้องซีแกรมลงน้ำนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ มันก็คือการเล่นน้ำของเด็กน้อยสองคนนะฮะ เด็กน้อยรู้เท่าบ่ถึงการณ์นะฮะ แต่สิ่งภาพที่เฮาเห็นบางคนก็มองว่ามันบ่ควรเฮ็ดนะฮะ มันก็บ่ควรเฮ็ดนั่นแหละเนาะ แต่สำหรับนะเด็กน้อยก็คือเด็กน้อยหมู่เจ้าขา เป็นความรู้บ่เท่าบ่ถึงการณ์นะ สำหรับแอด แอดมีหลานนะ มีหลานชายหลายคนหมู่เจ้าขา ดื้อหมู่เจ้าขา ดื้อนะ เขาก็จะบอกว่า ผู้ปกครองบ่บอกบ่สอนหรือจั่งใด ผู้ปกครองบ่อบรมหรือจั่งใด บางคนอบรมแบบใดนะคะ เข้าหูนี่ก็ทะลุหูนี่คือเก่าหมู่เจ้าขา มันบ่ได้เสมอไปว่าเฮาอบรมแล้วก็สิได้ออกมาดี เด็กดื้อก็คือเด็กดื้อหมู่เจ้าขา ก็ต้องใช้เวลาระยะเวลาแหน่หน่อยหนึ่งนะฮะ เรื่องประเด็นดราม่าที่ต่อมานะฮะ เกี่ยวกับหยุดออกคอนเสิร์ตนะ นั่นแหละ บางคนก็เข้าใจผิดว่านะฮะ ทางค่ายโตเกียวมิวสิกได้ทิ้งน้องนะฮะ ทางค่ายเพิ่นบ่ได้ทิ้งน้องเด้อนะฮะ ทางค่ายก็สิให้น้อง ก็เห็นน้องคือเก่านะฮะ หน้าตามไลฟ์สดตามหยังของเพจของค่ายนะฮะ น้องก็ได้มาซ้อมนะฮะ ซ้อมบทซ้อมหยังก็เห็นคือเก่าอยู่ในที่ออฟฟิศอยู่ทางค่ายคือเก่าหมู่เจ้าขานะคะ นี่แหละนะฮะ เนาะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ยังบอกว่ากำหนดการระยะพักออกคอนเสิร์ตนี่ก็บ่มีกำหนดนะฮะ ก็สิเบิ่งพฤติกรรมเบิ่งหยังไปเรื่อยๆนะฮะ ว่าน้องสิปรับปรุงบ่ อยากให้น้องเข้ากับคนอื่นได้นะฮะ เด็กผู้ชายนะฮะ 13 ปีนี่ดื้ออีหลีหมู่เจ้าขานะคะ อันนี้คำที่ว่าดื้อนี่หมายถึงนะฮะ ญาติพี่น้องแอดที่แอดเคยเห็นที่เคยพบพ้อมานะฮะ บ่ได้หมายถึงน้องคอปเตอร์นะฮะ แต่แอดเอามานี่เฉลี่ยใส่กันหมู่เจ้าขานะคะ ว่าเป็นประมาณนี้ มุมมองนี่นะฮะ นี่คือมุมมองของแอดนะฮะ จั่งใดแอดก็ให้เป็นกำลังใจทั้งสองฝ่ายนะคะ ให้กำลังใจค่ายนำนะฮะ บางเทื่อค่ะ มุมมองของค่ายเพิ่นก็จัดแจงนะคะ คิดดีแล้วนะคะ ถึงจะประกาศออกมาแบบนั้น แล้วก็คนที่บ่เข้าใจนะฮะ ก็ลองคิดใหม่นะฮะ ลองปรับเปลี่ยนคิดใหม่เบิ่งนะฮะ น้องก็มีงานทำคือเก่า ซิงเกิลเพิ่นก็ออกให้คือเก่าหมู่เจ้าขา เพลงเพิ่นก็ดำเนินการให้คือเก่าเนาะนะฮะ บางคนก็เขามาเห็นคลิปนะ เฮามาบอกมาเล่าก็ว่าไร้สาระนะครับ กะบ่เป็นหยังหมู่เจ้าขานะคะ บางคลิปบางอย่างบางข่าวนะฮะ กะมันก็เป็นเฉพาะสำหรับนะฮะ เหมือนข่าวนี้ก็เป็นของ FC ของโตเกียวมิวสิกนะฮะ เป็น FC น้องคอปเตอร์นะฮะ บางคนก็อ่านหนังสือบ่ออกนะคะ หนูสมหญิงบ่ได้บูลลี่นะคะ เพราะว่าแม่ๆ บางคนก็ยังมีคนที่บ่ได้เรียนหนังสือ อ่านหนังสือบ่ค่อยได้นะฮะ เฮาก็เป็นกระบอกเสียง ได้ออกมาเว้าออกมาชี้แนะ ได้มาอธิบายสู่ฟัง บางเทื่อก็สิได้เข้าใจอีก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ได้ไลฟ์สดชี้แจงหลายเทื่อแล้วนะฮะ แต่บางคนก็อาจจะบ่ได้เบิ่งคลิปนั้น อาจจะคานอนอยู่ อาจจะเฮ็ดเวียกนึ่งข้าวเป่าไฟอยู่ บ่ได้เบิ่งเนาะ ถึงจะมีเวลามาเบิ่ง บางเทื่อฟีดมันก็ดันบ่เห็นหมู่เจ้าขา อาจจะไปเบิ่งย้อนหลังได้เด้อนะคะ ฝากในนำแน่ จั่งใดก็ให้กำลังใจซุคนนั่นล่ะจ้า